สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แซะไม่พัก DTK ปล่อยรองช้ำ เวอร์ชั่นสอง ซัดทุกประเด็นดัง รีบดูก่อนโดนลบ เอาอีกแล้วกับสามหนุ่มจากวง DTK BOY BAND ที่ประกอบไปด้วยโน้ส อุดม แต้พานิช สิงโต นำโชค และก้อง ห้วยไร่ ที่ปล่อย เอ็ม วี ใหม่แต่เพลงเดิม รองช้ำ มาปั่นหัวชาวเน็ตอีกรอบ และรอบนี้เปลี่ยน Easter Egg ใหม่ไฉไลกว่าเดิมจาก เอ็ม วี รอบที่แล้ว รองช้ำ ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างมาก กับการสอดแทรกประเด็นดังในสังคมผ่านมิวสิกวิดีโอ ที่เป็นที่ฮือฮาจากเหล่าชาวเน็ตเป็นอย่างมาก และเมื่อวานทั้งสามหนุ่มก็ได้ปล่อยอีก เอ็ม วี ออกมา ดูจาก เอ็ม วี แล้วน่าจะมีการถ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะบางประเด็นนั้นก็เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เตรียมสายตาให้ดีๆ เราจะพาทุกคนไปจับผิด เอ็ม วี นี้กัน ใครที่ยังไม่อยากดูเฉลย จะไปดูก่อนเพื่อเช็ค skill ตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลย บรรยากาศเพลงรวมๆ ก็จะเป็นบรรยากาศของงานศพของโน้ส อุดม ซึ่งเหตุการณ์และเรื่องราวทั้งหมดจะรวมกันอยู่ในงานศพเนี่ยแหละเปิด เอ็ม วี มาด้วยสาวหน้าเหมือนนักร้องแดนใต้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผู้ใส่ซองงานศพ ห้าร้อย บาท เห็นชัดได้เลยว่ามันตรงกับกรณีระหว่างสาวเจนนี่และหนุ่มก้าวในเรื่องเงินค่าตัวจำนวน ห้าร้อย บาทนั่นเองต่อมาที่สสสาวจากพรรคพลังประชารัฐ ปารินาไกรคุปต์ ผู้ชื่นชอบการไปงานศพที่ยังคงคอนเซปต์เดิม ไปงานศพ ใส่ซอง และปลอบประโลมญาติผู้เสียชีวิต ถึงแม้จะไม่มีใครรู้จักเธอก็ตาม ใน เอ็ม วี ยังมีการจำลองการเล่นพนันบาคาร่าบนเมรุ ก่อนจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรม กราดยิงตามมาในภายหลังซึ่งแอดคิดว่าอันนี้น่าจะมาจากเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนย่านพระรามสาม และรวมถึงบาคาร่าการพนันยอดฮิตที่ช่วงนี้ใครๆก็เป็นหนี้เพราะว่าเล่นมัน และตามมาด้วยหญิงสาวที่มาในชุดออกกำลังกายกำลังเดินขึ้นเมรุ แต่บังเอิญไปเจอกำไลเด็กตกอยู่ก่อนที่จะหยิบไป แน่นอนว่าไม่พ้นสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของหนุ่มศรราม ที่เพิ่งเป็นดราม่าไปในเรื่องการเอาทองของลูกไปนั่นเอง และสาวติ๊กนั้นก็ชอบโพสต์รูปลงไอจีเวลาออกกำลังกายฮันแน่ คุณไม่เอ่ย ใส่ชุดเต็มยศขนาดนี้ กลัดอกแบบไม่เหลือที่ขนาดนั้น คงต้องล้อทหารยศสูงสักคนนั่นแหละ แอดไม่อยากจะชี้โพรงเท่าไหร่ เอาเป็นว่าแกคงเสียใจกับการจากไปของพี่โน้ตน่าดู น้ำตาไหลเชียว สงสัยคงจะเป็นคนเจ้าน้ำตา มาอีกรอบกับชายผู้อุ้มแป้งมัน คงเป็นใครสักคนที่เราเห็นหน้ากันบ่อยตามทีวีนี่แหละ แต่ดูท่าทางแล้ว เขาคงจะหวงแป้งน่าดูเลย ไปไหนก็พกแป้งตลอดไม่ห่างกาย เสื้อสีดำ ผมใส่เจล แก้วน้ำ และสวมสายสะพายแชมป์อย่างนี้ เป็นใครกันนะ อาจจะเป็นหนุ่มที่เป็นคนมีเรื่องกับดาราผิวสีร่างเล็ก ที่มีข่าวว่าโดนทำร้ายแถวพัทยาก็ได้ เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่นะ เพราะ เอ็ม วี คนที่โดนตีหัว มันคือชายคนนี้นี่นา และแน่นอนว่าดาราผิวสีร่างเล็กที่ว่าก็คือรัศมีแข แน่นอนจะพลาดได้ยังไง ซึ่งใน เอ็ม วี นี้มาในชุดสีขาวแบบเดียวกับตอนที่ไปแถลงข่าว เรื่องที่สาวเจ้านั้นโดนทำร้ายในคลับแถวพัทยา เป๊ะอยู่เหมือนกันนะ เหมือนรัศมีแขมาเองมาก เอ็ม วี ที่แล้วจัดเต็มขนาดนั้น รอบนี้จะไม่มาได้ยังไง กับหนุ่มคนหนึ่งที่ไปทำฟัน แต่พยาบาลบอกว่ายาชาหมด ก่อนที่เขาจะหันไปทำอะไรกับผงสีขาวบางอย่างแทน พอหลังจากนั้นก็วิ่งหนีตามคนอื่นไป สงสัยคงจะรีบกลับบ้านเลยเนาะ คงไม่ได้ไปชนใครหรอก นักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์ก็มานะมาในเสื้อสีขาวตัวโปรดที่มักจะใส่ทุกครั้ง พร้อมกับชูไม้บรรทัดขนาดสามนิ้ว ก่อนที่หลังจากนั้นจะโดนชายชุดดำลากไป แก๊งแฮมทาโร่ก็มานะ วิ่งดุกดิกดุกดิกอยู่หลังพี่สิงโตนี่ไง เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ขาดคนนี้คงไม่ได้กับลุงพล ผู้นั่งกินข้าวอย่างสบายใจ ไม่รู้นะว่าป้าแตนถ่ายให้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆใน เอ็ม วี นั้นเป็นการถ่ายแบบย้อนหลัง สังเกตได้ว่าลุงพลนั้นค่อยๆคายข้าว และสามหนุ่มก็ถอยหลังด้วยนั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นการล้อหนังเรื่องเทนเน็ตที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ย้อนกลับปิดท้ายไปด้วยลายสกรีนหลังเสื้อลุงพลที่สกรีนว่าร้านมิตรเพื่อนบ้านอำเภอเมืองจีน จำหน่ายเรือดำน้ำเพื่อความเกรียน สองสอง ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่านปุ๊บเอาเป็นว่าน่าจะรู้กันแล้วนะ แอดขอไม่พูดมากแล้วกัน ตอนนี้เพลงปล่อยมายังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มียอดวิวกว่า เจ็ดแสน ครั้งเลยนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ใครที่เห็น Easter Egg นอกเหนือจากนี้ ก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะ เผื่อแอดจะพลาดตรงไหนไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ